แคมเปญช่วงกลางปีของ MG เอเบิล สมุทรปราการ IM6 ตัวพรีเมียมและตัว Performance รับส่วนลดพิเศษพร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 2 ปี MG S5 EV ทั้งรุ่น X และรุ่น V ดาวเริ่มต้น 5% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 MG4 ออกรถ0 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์การขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน สำหรับ MG3 Hybrid Plus รับไปเลยฟรีดาวน์หรือเลือกผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ทุกรุ่นยังมีของแถมอีกมากมาย ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์หรือนัดทดลองขับติดต่อผมหนุ่ม 0957079518 พบกับผมได้ที่ MG เอเบิล สมุทรปราการ